สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ ประจำ Millennium Auto Used Car นะครับ สาขาพัฒนาการศรีนครินทร์นะครับผม วันนี้แชมป์ก็จะนำรถคันแรกนะครับ ที่อยู่ในสาขาเราเนี่ยมานำเสนอนะครับ จะเป็นรถคันไหนแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ ลองไปติดตามชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตัวรถคันที่แชมป์กล่าวเป็นคันแรกเลยนะครับผม ก็จะเป็นตัว สามสองศูนย์ ดี จี ที ตัว Sport Line นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ช่วง ห้าหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูกันก่อนนะครับ ว่าภายนอกอะครับจะเป็นยังไงมันสวยแค่ไหนนะครับผมอ่ะลองเดินไล่ดูกันเลยครับ เริ่มจากตัวยางนะครับ คันนี้ก็จะได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นยางตัวเรเดียนนะครับ มากับแม็กขอบ สิบแปด นะครับอ่าแล้วก็ไล่ตัวมามาดูตรงตัวไฟหน้านะครับ จะเป็นตัวไฟ Adaptive แอล อี ดี นะครับ ก็คือจะหักเลี้ยวตามวงล้อนะครับผม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตัวเบาะด้านในนะครับ ก็จะเป็นเบาะแดงนะครับผม โอเคเดี๋ยวฉันลองเข้ามาดูด้านในนะครับ นั่งเบาะทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ทั้งหมดแปดทิศทางนะครับ แล้วก็ไล่มาจากทริมตรงด้านหน้านะครับผม ก็จะเป็นสีสีคล้ายๆเหมือนกึ่งคาร์บอนนะครับ ก็จะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม ตัวจอก็จะเป็นตัวจอยาวเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับผม มี paddle shift เรียกว่าเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ตัวเกียร์แพนลงมาดูด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับแปด speed มีโหมดการขับขี่ให้เลือกมากมายนะครับ โหมดสปอร์ต โหมด eco แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าสังเกตจากตัวเบาะดีนะครับ เบาะจะค่อนข้างตึงมากนะครับ เรียกว่ารถคันนี้การใช้งานค่อนข้างน้อยเลยครับ ภายในถือว่าสวยเลยทีเดียวครับสำหรับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนของตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้เลยนะครับผม ก็จะมีไฟแต่งสวยงามนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับผม แล้วก็ในตัวสปอยเลอร์เนี่ยก็สามารถปรับอัตโนมัตินะครับ ตามความเร็วรถเพื่อมีการ aero จะส่งผลในการขับรถนะครับ เพิ่ม aerodynamic ให้ตัวรถมากขึ้นนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงของตัว จี ที ก็คือท้ายรถนะครับ ที่เก็บสัมภาระต้องบอกเลยว่าค่อนค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะครับ สามารถเอาจริงๆอ่ะใส่เก็บถุงกอล์ฟได้อย่างสบายเลยครับ แล้วก็เหลือๆ แล้วก็ตัวในส่วนของตัวห้องโดยสาร ถ้าสมมุติตรงนี้เราต้องการเก็บของเพิ่มนะครับ เราจะสามารถพับเบาะลงไปเลยนะครับ ได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลยนะครับผม เรียกว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่อเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ใช้งานได้มากมายทีเดียวนะครับผม มาดูในส่วนสำคัญนะครับ ของรถคันนี้ดีกว่า ซึ่งก็คือตัวราคานะครับ รถคันนี้อย่างที่บอกเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ เรียกว่าถ้าถัวเฉลี่ยเนี่ย จะตกเราใช้น้อยมาก ตกใช้ประมาณปีละหมื่นนิดๆเท่านั้นนะครับผม ราคาของเรานะครับตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งสามารถ save เงินลูกค้าไปแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจตัวรถคันนี้นะครับหรืออยากดู used car รุ่นอื่นๆนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามานะครับในเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สามารถนัดหมายพวกเรานะครับดูรถได้ที่ Millennium Auto Used Car สาขาพัฒนาการนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับฝากกด Subscribe แล้วก็มาดูกันซิว่าในคลิปต่อๆไปนะครับ จะเอารถคันไหนมานำเสนอนะครับผมสวัสดีครับ